นายยังหาญทะเลครูมวยโคราช ประวัติ ยังหาญทะเลเป็นชาวโคราชซึ่งเป็นศิษย์ พระเหมสมาหารต่อมา เขาได้เดินทางไปชกมวยที่กรุงเทพพร้อมกับหมื่นชะงัดเชิงชก ทัพจำเกาะ ตู้ไทยประเสริฐและภูล ศักดา นายยังเป็นนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงในยุคมวยคาดเชือกเขาเป็นลูกศิษย์ และเป็นทหารคนสำคัญของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นอกจากนี้ยังหาญทะเล ยังเป็นเพื่อนร่วมวงการกับทัพจำเกาะผู้เป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกัน ซึ่งยังหาญทะเลเคยประลองฝีมือกับนักมวยจีน และทำให้อีกฝ่ายถึงแก่ความตายไปสองราย ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ในสมัยรัชกาลที่ หก ที่วังสวนกุหลาบนายยังชกชนะนายจี้ โฮจงกุล ฉางนักมวยจีนกวางตุ้งฉายาพระเสือโคร่งจี้ฉางเป็นครูใหญ่มวยจีนย่านสำเพ็งมีฝีมือเก่งกาจสามารถใช้ มือเลี้ยใช้มือแทงกระสอบข้าวสารทะลุ เลี้ยปีบทะลุใช้สันมือฟันงาช้างหักใช้เท้าเตะเสือตายเตะควายสุดลงมาแล้ว นายยังเตะก้านคอจีนฉางลงไปนอนพังภาพกรากเลือดแพ้อย่างหมดประตูสู้ในยกสามทำให้นักมวยคนอื่นๆครั่นคร้ามนายยังเป็นอันมาก ยังหาญทะเลเป็นเพื่อนของทัพจำเกาะ ซึ่งเป็นนักมวยไทยคาดเชือกร่วมวงการที่ได้รับการอุปการะจากกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ไปฝึกมวยที่วังเปรมประชากรจนมีชื่อเสียงเช่นเดียวกันด้วยความซื่อสัตย์ และความกล้าหาญจึงเป็นที่พอ พระราชหฤทัยจากพระองค์เป็นอย่างยิ่งได้รับฉายาว่าพญาเสือโคร่งหรือเสือลายพาดกลอนจากที่ราบสูงมีความสามารถในการใช้เท้าในการเตะถีบ และศอกมีความจงรักภักดี และมีความกล้าหาญปฏิภาณไหวพริบดีเลิศ ครั้งหนึ่งเมื่อทัพจำเกาะเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมของตน ได้มีการเรียกร้องให้ยังหาญทะเลแข่งมวยไทย โดย พระยานทินเสน สุเรนทรภักดี ได้ทำการปรึกษากับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และเพื่อนที่เป็นพ่อค้าในสังกัดกรมท่าซ้ายกระทั่งยังหาญทะเลมีโอกาสประลองมวยกับจอมยุทธชาวจีนนามว่าจี้ฉางซึ่งกล่าวกันว่าเป็นนักมวยจีนชาวฮ่องกงที่มีฝีมือเก่งงดบางแห่งกล่าวว่าเขาเป็นชาวจีนกวางตุ้งในประเทศไทย โดยเป็นครูมวยจีนอยู่แถวสำเพ็งซึ่งทั้งคู่แข่งขันกันในวันมังกรสู้เสือ โดยในการแข่งขันครั้งนี้มีวงปี่กลองของหมื่นสมัครเสียงประจิตทำหน้าที่บรรเลงดนตรีและยังหาญทะเลเป็นฝ่ายชนะ ส่วนการแข่งขันระหว่างยังหาญทะเล กับนิยมทองชิด ที่กระทรวงธรรมการหรือกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบัน ที่ได้จัดขึ้นผลปรากฏว่ายังหาญทะเลเป็นฝ่ายแพ้นอกจากนี้เขายังเคยแข่งกับนักมวยจีนชื่อไล่หูที่สนามโรงเรียนสวนกุหลาบเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า อันหนึ่งมีตำนานกล่าวถึงเหตุการณ์ที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้นำผ้าเจียดจากอาจารย์สุขวัดมะขามเท่ามาแจกให้แก่ทหารเรือ และส่งให้ทำการทดลองอาคมในการลงไปแหวกว่ายน้ำทะเลท่ามกลางฝูงปลาฉลาม แต่ไม่มีใครกรบล้าเสี่ยงยกเว้นยังหาญทะเลที่รับอาสาทอลองเขากระโดดจากเรือลงสู่ทะเล และสามารถยืนบนผิวน้ำทะเลท่ามกลางฝูงปลาฉลามได้โดยมิได้รับอันตรายใดๆท่ามกลางสายตาของเหล่าทหารเรือมาแล้วครั้งหนึ่ง ท่าคุมมวยของยังหาญทะเลเป็นหนึ่งในท่าคุมมวยยุคคาดเชือกที่ได้รับการกล่าวขานสืบมาโดยครั้งหนึ่งอาจารย์เขตศรียาภัย ผู้เป็นปรมาจารย์มวยไทยได้กล่าวถึงท่าคุมมวยที่มีชื่อเสียงของยังหาญทะเลเมื่อครั้งที่แข่งกับฮกหลิมทวีสิทธิ์ว่าใช้สองแขนไขว้ถึงระดับยอดคางเลื่อนลงคุมลิ้นปี่ และราวอกย่อเข่าแล้วเขย่งปลายเท้าขึ้นลงตามแบบฉบับของมวยนครราชสีมา ยังหาญทะเลมวยโคราชปะทะจี้ฉางมวยจากฮ่องกง หลังจากนายทัพจำเกาะกลับภูมิลำเนาเดิมแล้ว จึงเกิดเสียงเรียกร้องให้คู่หูของนายทัพคือยังหาญทะเลเป็นตัวยืนให้สนามหาคู่ที่เหมาะเข้าเปรียบพระยานทิสุเรนทรภักดี จึงเข้าปรึกษาหารือข้าราชการผู้ใหญ่ และเพื่อนที่เป็นพ่อค้าไม่นานก็มีข่าวลือแพร่ว่ามีมวยจีนฝีมือเยี่ยมมาจากฮ่องกงบางเสียงก็ว่าเป็นจีนกวางตุ้งในไทยเป็นอาจารย์ใหญ่มวยจีนในสำเพ็ง มีข่าวหลุดมาว่ามวยจากฮ่องกงนามว่าจีโฮจงกุล ฉางว่องไวเยี่ยงลิงหมัดสองข้างหงิกงสายไปมาคล้ายหัวงูเห่าการชกในมวยสนามสวนกุหลาบครั้งนั้น ได้รับความสนใจจากชาวไทย และชาวจีนข้าราชการต้องกวดขันตรวจอาวุธอย่างเข้มข้นมวยสนามสวนกุหลาบมีกำหนดชก สิบเอ็ด ยกตามระเบียบมวยสนามสวนกุหลาบพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เมื่อล่ามแปลภาษาแจ้งกติกากันเรียบร้อยแยกย้ายเข้ามุมการชกก็เริ่มต้น จากการบอกเล่าของเขตการชกเป็นไปอย่างดุเดือดช่วงต้นอาจยังเป็นการดูเชิงกันฝั่งนายยังสู้ด้วยเชิงมวยแกล้งชำเลืองย่างเพื่อล่อให้อีกฝ่ายเข้าท่ากลแกว่งแขนทั้งสองข้างส่ายสลับเหมือนตะเกียบปลากัดฉากฉับ หลีกและตีตอบ กำปั้นหัวนกอินทรีของจี้ฉางเมื่ออีกฝ่ายจับทางไม่ถูกก็อัดเข่าตรงเข้าหน้าอกจี้ฉางจนหงายหลังก้นกระแทก แต่โชคดีสำหรับจี้ฉางที่กลองสัญญาณหมดยกดังขึ้นก่อนในที่นี้ เพื่ออรรถรสในการอ่าน จึงยกข้อความการบอกเล่ามาเพื่อให้อ่านได้อารมณ์จากสำนวนตามต้นฉบับจากฟ้าเมืองไทยปีที่ห้าฉบับที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบหกดังนี้ กลองดังเป็นสัญญาณเริ่มยกใหม่จี้ช่างออกจากมุมด้วยลักษณะปกติไม่มีร่องรอยเจ็บปวดอะไรเลย ส่วนนายยังหาญทะเลออกจะตื่นเต้นเกินไปในความได้เปรียบคล้ายเสือ เห็นลูกกวางหลงแม่ ไม่เหลือบมองเสด็จในกรมเหมือนอย่างปกติย่างพรวดพรวดเข้าหาจี้ฉางด้วยการชะงักลักจังหวะนิดหนึ่งก่อนถึงระยะอันตรายกระหยดหลอกออกทางขวาพอได้เหลี่ยมถนัดเตะซ้ายเข้าชายโครงซัดหมัดทั้งสองข้างใส่จี้ฉางไม่ให้ตั้งตัวหมัดคาดเชือกเกือบถึงศอกโดน ร่างจี้ฉางอย่างไม่คาดคิดจนได้กระจุยจี้ฉางสวาปามตีนกับอีก สี่ถึงห้า หมัดถึงหัวคลอน และเพราะน้ำอดน้ำทนแท้แท้มังกรไฟ จึงยืนเอียงไปเอียงมาอยู่ได้ไม่รู้จักล้ม แต่มังกรไฟไม่ใช่จิ้งเหลนซึ่งมีดีเฉพาะน้ำมันได้กำลังภายในมาจากไหนและอย่างไรไม่มีใครทราบเสือกหมัดหงายตอบตรงหน้า นายยังทั้งทั้งที่ยกปิดติดแขนนายยังถึงกับกระเด็นถอยหลังไปพิงเชือกสังเวียนแล้วติดตามระดมเลือกและสับหมัดหัวนกอินทรีไม่เลือกที่ และไม่นับนายยังจนตรอกไม่มีทางหลีก ได้แต่กลิ้งหลบไปมาหลบสูงหลบต่ำจนพลาดจากเชือกขมำลงจากเวทีเคราะห์ดีที่ไม่เอาหัวลงก่อน คนจีนโห่ร้องฮอฉอยฮอฉอยให้จี้ฉางเผด็จศึก นายยังเข่าทรุด แต่นายยังรู้ดีเพราะความคร่ำวอดรีบโหนเชือก ปืนกลับขึ้นเวทีตรงที่ตกเพื่อลวงจี้ฉาง และสงวนเวลาผู้ตัดสินไม่ทันนับคนจีนยังส่งภาษาให้ข้านายยัง ซึ่งสังเกตเห็นว่าชักเดือดพล่าน และหุนหันกระโดดเข้าใส่จี้ฉางที่คอยเตรียมตัวพร้อมอยู่แล้ว ตามคำหนุนของเพื่อนร่วมชาติ จี้ฉางจึงเสยขวาเต็มแรงจีนนายยังถูกชกอย่างจังถึงเข่าทรุดลงกับพื้นเวที แต่ด้วยบารมีของเท่าทรหดหรืออย่างไรไม่มี ใครคิดตกนายยังกัดฟันยันพื้นขึ้นไม่ให้ทันถูกนับ พลันเหวี่ยงตีนซ้ายขวาทั้งบนทั้งล่างเข้าลามตัวจี้ฉางถึงต้องถอย จี้ฉางหัวทิ่ม นายยังตามเหวี่ยงความสุดแรงเข้าขากรรไกรจี้ฉางหัวทิ่มลงกับพื้นคนดูลุกฮือมองไปทางผู้ตัดสินซึ่งกระโดดเข้ากันและผลัก นายยังให้เข้ามุมกลาง ก่อนที่จะเริ่มนับแล้วนับถึงหก จี้ฉางลุกขึ้นสะบัดหน้าและตั้งท่าต่อสู้ เมื่อผู้ตัดสินนับถึงแปดนายยังสะอึกเข้าหาจี้ฉางทิ่มกำปั้นพลาดหน้า นายยังแล้วกอดไว้จะเห็นกันว่าจี้ฉางมีความทรหดอดทนเยี่ยมยอด และเก่งกาจแต่ก็ถูกนายยังชกล้มสองครั้งก่อนที่จะหมดยก นายยังเลือดกำเดาไหล พี่เลี้ยงเตือนจี้ฉาง ให้ระมัดระวังตัวนายยังเตรียมตีวงใน เพราะรู้สึกว่าจี้ฉางอ่อนกำลังลงตามที่คาดการไว้ล่วงหน้าจี้ฉาง จึงเป็นฝ่ายถอยบ้าง นายยังทะลวงเข้า ฟาดลามตัวแต่จี้ฉางเป็น จีนจุติจากดาว จึงไม่พลั่นพอได้ท่าก็พุ่งหมัดอุ่นๆเข้าจมูกนายยังเลือดกำเดาไหลคราวนี้ นายยังเห็นทั้งดาวเห็นทั้งเลือดแต่ไม่ยอมถอย เพราะรู้แน่ว่าจี้ฉางอ่อนแรงบางครั้งก็อ้าปากผงับคล้ายปลากระโห้จำนนพรานเบ็ด ประชาชนเพิ่งได้เห็นนักมวยทั้งคู่ยืนซดทดลองความทรหด จึงพากันชอบอกชอบใจตบมือกระทุบตีนอย่างไม่กลัวเจ็บ หัวจี้ฉางเลือดไหล นายยังหาญทะเลก้าวขยิกเข้าหาปฏิปักษ์อีก จี้ฉางก็ปักหลักไม่ยอมถอยพุ่งข้อนิ้วขวาเฉียดซี่โครงนายยังแล้วกอดไว้นายยังดันจี้ฉางซึ่งอ่อนแรงไป ติดเชือกผู้ตัดสินเข้าแยกและใช้มือสองข้างดึงคู่ต่อสู้ออกมากลางสังเวียน นายยังไม่รอช้าเหวี่ยง หมัดซ้ายเข้าก้านคอปฏิปักษ์แล้วชกซ้ำที่ หน้าขณะเดียวกันจี้ฉางสับหมัดหัวนกอินทรีรวมสองทีเพราะนายยังถอยหนี ไม่พ้นจี้ฉางหนีบแขนซ้ายนายยังไว้ นายยังจึงเหวี่ยงขวาตวัดสั้นจังๆที่ลามตัว ต่างคนต่างพยายามแลกหมัดกันนัวท่ามกลางเสียงโห่ไม่รู้ใครเป็นใครเมื่อผู้ตัดสินแยกคู่ต่อสู้ออกจากกันปรากฏว่าหัวจี้ฉาง ซึ่งโกนผมเกลี้ยงมีเลือดไหลออกมาแต่แผลอยู่เหนือไรผมเลือด จึงไม่เข้าตาพี่เลี้ยงจี้ฉางตะโกนว่านายยังเอาหัวชนผู้ตัดสิน และคณะกรรมการไม่ฟังเสียงให้สู้กันต่อไปเพราะไม่จริง ประชาชนคนไทยต่างกระเฮี้ยนกระหือลุกขึ้นยืนป้องปากเอามันเอาเลยอย่าเลี้ยง พวกจีนเพลาเสียงลง ลูกติดพันหรือซ้ำ นายยังหาญทะเลจะได้ยินเสียงหนุนหรือประการใดไม่อาจทราบจ้วงหมัดซ้ายจนตัวบิดเหวี่ยง ผัวเข้าขากันไกลขวาจี้ฉางคว่ำลงกับพื้นขณะเดียวกันปลายตีนนายยังซัดป้าบเข้าขมับพี่เลี้ยงจี้ฉางร้องตะโกน คัดค้านอีกว่าซ้ำ สาม สามแต่ผู้ตัดสินไม่ฟังเสียงเพราะรู้ดีว่าอะไรเป็นซ้ำและอะไรลูกติดพัน ผิดกับสมัยปัจจุบัน ซึ่งผู้ตัดสินบางท่านเป็น โรคบ้าจี้ตัดสินตามเล่ห์กลเรียกร้องของนักพนันยิ่งกว่า พิจารณาตามภูมิของตน จี้ฉางเลือดไหลจากหูซ้าย ขณะที่จี้ฉางพยายามคืบคลาน และคว้าเชือกสังเวียนรั้งตนเองขึ้นยืนก่อนถูกนับสิบนายยังกำลังตื่นเต้นได้ใจย่างสามขุมเข้าหา อีกทำทีแสดงกิริยาให้สามคัญผิด ง้างหมัดขวาช้าๆด้วยอาการกระตุกพอจี้ฉาง หลงปัด นายยังก็ป่ายตีนขวาไปที่ร่างจี้ฉางซึ่งมีเลือดจากแผลบนหัวทั่วหน้าอก และมีพะวงจะกอดเอาตัวรอดคล้ายคนตกน้ำเมื่อผู้ตัดสินเข้าแยกอีกครั้งหนึ่งหน้าจี้ฉางแดงฉานด้วยเลือดนักสู้แต่นายยังกำลังมันเขี้ยวไม่ลดลงเข้าผลัก จี้ฉางออกห่างพอเหมาะระยะแข้งเหวี่ยงพลักเข้าใต้รักแร้ด้านใกล้หัวใจจี้ฉางคว้าขาได้ดึงเข้าหาตัวเพื่อควักหักกระดูกไหปลาร้าอันเป็นไม้ตายของฝ่ายจีน นายยังตกใจกระชากขากลับ จี้ฉางขมำตามกอดเข่าคู่นายยังไว้ นายยังจึงระดมเหวี่ยงไขว่ไข้ค่ายห่างกูหาจะขาอย่างไม่นับปรากฏว่าขณะนี้มีเลือดไหลออกจากหูซ้ายของจี้ฉาง ผู้ตัดสินเข้าแยกความจริงควรให้แพทย์ตรวจเพราะอาจเป็นอันตรายแก่สมอง จี้ฉางคงยืนด้วยอาการอ่อนระโหยโรยแรงพุ่งหมัดนกอินทรีแบบสังญาต แต่ผิดเป้าเพราะนายยังฉากทันเสียงหนุนยังอย่าเลี้ยง ยังอย่าเลี้ยง ดังรอบรอบสนามนายยังรู้ดี ว่าได้ต่อยและเตะจี้ฉาง จนสุดแรงแล้วหากเป็นคนอื่นการต่อสู้คงจะลงเอยง่ายกว่านี้ แต่จี้ฉางชินชำนาญเชิงมวย และมีความทรหดอดทนเกินมนุษย์ธรรมดา ที่นายยังเคยต่อกร มาในอดีต มังกรไฟพ่าย ขณะนี้นายยังหาญทะเลกลืนหมักอาภัตเกลี้ยงแล้วรีรอหาโอกาส และช่องว่างนิดหนึ่งระลึกถึงพระคาถากระทู้เจ็ดแบกรู้สึกวูบวาบขนลุกสู้จี้ฉาง จีนใจเพชร เปลือกตาเกือบปิดถุยเลือดออกจากปากที่บวมปูดลากตีนที่ยกขึ้นด้วย ความลามบากเข้าหานายยังอย่างไม่พลั้นเพราะสู้ตาย ชั่วพริบตาที่จี้ฉางเบือนหน้าบ้วนเลือดหมัดขวา มหาประลัยของนายยัง ซึ่งง้างมาแต่ข้างหลังก็หวดเข้าโหนกแก้มจี้ฉางผงาดถลาล้มนายยังตวัดตีนซ้ายรับเข้าเต็มหน้าจนจี้ฉางมือกางกลิ้งลงพื้น ผู้ตัดสินกระโดดเข้าดึงนายยังออกห่างแล้วเริ่มนับหนึ่งถึงสี่เหลียว ดูนายยังเห็นคงยืนอยู่มุมกลาง จี้ฉางไหวตัวและพยายามลุกขึ้นเลือดเต็มหน้า และกลับเอียงซ้ายพับลงราบกับพื้นเวทีครั้งหนึ่ง ผู้ตัดสินชำเลืองพร้อมนับต่อจนถึงสิบจี้ฉางมังกรไฟแห่งฮ่องกง ต้องพ่ายเสือร้ายแห่งที่ราบสูง เพราะหย่อนศิลปะการต่อสู้ นายยังหาญทะเลกำชัยเหนือจี้ฉางในการต่อสู้อันนับเป็นประวัติการณ์เพราะเคารพและเชื่อฟังครูผู้สอนให้หนีเอาชัยก็ใครเล่าที่ทรงภูมิปัญญาสอนได้ดังกล่าวถ้ามิใช่เสด็จในกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์แห่งราชวงศ์จักรีผู้คอยชักใย นายยังหาญทะเลด้วยสายพระเนตรอันแหลมคม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หรือเจ้าพ่อกรมหลวงชุมพรแห่งกาลปัจจุบัน หลังจากความพ่ายแพ้ของ จี้ฉางแล้วเกิดเสียงเล่าลืออีกว่าจี้ฉางไม่ได้เป็น นักมวยฮ่องกงแต่เป็น ชาวจีนที่เร่ขายยาแถว สำเพ็งแต่ก็มีเสียงโต้เถียงว่าเป็นมวยฮ่องกงจริง และควรให้มีการแก้มือให้เห็นผลอีกครั้งเขตเล่าว่า ภายหลังจี้ฉางขอกลับฮ่องกง โดยด่วนกลับกลายเป็นคนไทยกับคนจีนที่โต้เถียงไม่เป็นอันยุติเกิดมวยให้ตำรวจเป็นกรรมการตัดสินกันหลายคู่ ขอขอบคุณ ข้อมูลอ้างอิง วิกิพีเดีย ภาพจากวิกิพีเดีย ซีเลส มวยโคราชสอง โดยดรเมธเมธการุณจิต อ้างอิง เขตศรียาภัย ปริทัศน์มวยไทย กรุงเทพ มติชน สองพันห้าร้อยห้าสิบ บางส่วนจากปริทัศน์มวยไทยนำลงในนิตยสารฟ้าเมืองไทย รายสัปดาห์ยุคแรกๆเริ่มในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ